สวัสดีค่ะ JK พามาชมเก๋ง 5 ประตูอีกแล้วนะคะทุกท่านหลักหมื่นเท่านั้นด้วยนะคะ ตามสภาพนี้เลยค่ะ สีสันจี๊ดจ๊าดโดนใจนะคะ Honda Jazz ปี 04 ค่ะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะคะ แอร์เย็นเป็นรถเก๋ง 5 ประตูนะคะ แม็กสวยดอกยางยังดีค่ะ ภายในโอเคเลยนะคะ สวยงามตามรูปค่ะทุกท่าน ใช้งานกันได้ปกติขับขี่กันได้สบายนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ก็มีเพียงสีภายนอกนะคะ ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็ขายตามสภาพนี้เลยนะคะ รถยนต์เกียร์ออโต้รถมือสองราคา 95,000 บาท ราคานี้มีเล่มเอกสารครบนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋ง 5 ประตู Honda Jazz ไปใช้งานอยู่นะคะ สนใจคันนี้แอดมินได้ใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะติดต่อโทรคุยรายละเอียดเพื่อประกอบการตัดสินใจและนัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยค่ะ ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ และเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด เพราะทางด้านแอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายแอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ